สวัสดีครับคลังยาทาหน้ายาง วันนี้มาพบกับอาจารย์ไพบูลย์เช่นเคยกับการแก้ปัญหาด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะมาแนะนำให้พี่น้องชาวสวนยางในการแก้ปัญหา วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาด้วยยาทาหน้ายางตัวนี้เลยครับ Big Sun Big Sun นะครับขายดีเป็นลำดับต้นๆนะครับลำดับที่หนึ่งถึงสองนะครับนะตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าใช้แล้วเดือนพฤษภานะครับส่งแทบไม่ทัน Big Sun สูตรเข้มข้นเลยทีเดียว ช่วยในเรื่องของการทำให้เปลือกยางนิ่มกรีดง่าย นะครับและ ยางตายนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ของสวนยางพาราทุกสวนเลยทีเดียวนะครับ Big Sun ช่วยท่านได้นะครับกับยางหน้าตายหรือตายนึ่งนะครับนะเพราะ Big Sun ทำจากปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเสริมที่เป็นตัวหลักในสาเหตุหนึ่งทำให้ ยางหน้าแห้งหน้าตายและอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของสภาพอากาศณตอนนี้นะครับไม่สามารถกินปุ๋ยได้ท่านต้องใช้ Big Sun ในการเข้าไปช่วยนะครับกินทางลำต้นทางเซลล์นะครับผิวหนังของเขานะครับนะคุณสมบัติหลักหนึ่งก็คือป้องกันยางหน้าตายนะครับนะสองบำรุงหน้ายางให้เปลือกนิ่มกรีดง่ายไม่เปลืองคมมีดนะครับน้ำยางออกดีมีน้ำหนักชัวร์แน่นอนนะครับอาจารย์ไพบูลย์รับประกันว่า Big Sun ของเขาดีจริงๆนะครับนะของบริษัทสสวัสดิ์หนึ่ง เก้าเก้าแปดนะครับรับประกันนะครับใช้กันทั่วประเทศไทยสั่งเข้ามากันได้เลยนะครับ วิธีการใช้ง่ายๆนะครับ เขย่าขวดนะครับเทใส่ภาชนะนะครับแล้วก็แปรงจุ่มทานะครับบริเวณ รอยหน้ากรีดนะครับหรือเหนือ รอยกรีดขึ้นมาประมาณสองนิ้วนะครับเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นนะครับนะ แล้วก็ใช้ได้ถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย ต้นนะครับนะก็รีบรีบหน่อยนะครับเดี๋ยวของหมดนะครับนะสั่งเข้ามาที่คลังยาทาหน้ายางพารวยกับอาจารย์ไพบูลย์นะครับจบไปเพียงคลิปนี้รีบสั่งกันเลยนะครับสวัสดีครับ